โอไฮโอค่ะทุกคน ตอนนี้เพิ่งอยู่กันที่โตเกียวนะคะ วันนี้พามา shopping กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เพิ่งไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะว่าเพิ่งนัดพี่สาวหนึ่งคนที่เขาอยู่ที่โตเกียวมา ยาวนาน นั่นก็คือชาดา
สวัสดีค่ะ พี่นานานะคะ จากเพจไม่ใช่กูรูแต่กูรู้ของถูกในโตเกียวค่ะ
ช่วงนี้อากาศดีมากเดี๋ยววันนี้นะคะ
อืม
เราจะมา shopping กันที่ Ginza ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เดินเล่นกันอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้เรามีเป้าหมายในการที่จะมาร้านแบรนด์เนมมือสอง บัตรพร้อมเปิดวงเงินมาเต็มที่ <laughs> ซึ่งใครที่จะช็อปแบรนด์เนมนะคะ ก็แนะนำว่ามา Ginza เลย เพราะว่าเรียกว่ามีทุกช็อปทุกแบรนด์เป้าหมายของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือร้าน Brand of Ginza นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นร้านในตำนานของญี่ปุ่น เป็นร้านที่ใหญ่มีทุกแบรนด์นะคะ
อืม
แล้วเราก็ถึงหน้าร้านแล้วค่ะ คือที่นี่มี สี่ ชั้นค่ะทุกคน แล้วก็ชั้นแรกเนี่ยเรียกว่า Chanel นะคะ คือเต็มมากๆเลย
ปังมาก
ปังมาก เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แบบสีน่ารักมากนี่
เออ ในช็อปไม่มีแล้ว
จริงเหรอยี่สิบสองสีน่ารักมาก
อืมในช็อป
เข้ากับสปริงมากๆ
นี่ต้องแบบจีบ เอส เอ นะถึงจะได้อะ แต่ว่าถ้ามาที่นี่คือแบบ
ได้เลย
โอ้ได้เลย
ได้เลยสภาพดีมากด้วยนะคะ
จริง
เขามีหลายสีหลายรุ่นหลายไซส์นะ
เนาะ
ตัวคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ยี่สิบสอง ตอนนี้คนไทยฮิตมาก โดยเฉพาะสีดำ
อืม ใช่
สีดำก็คือแบบคลาสสิกใช้ได้ตลอดกาลนะคะแต่ว่าที่นี่ค่ะมี
มันสวยมาก มันดูแบบ อันนี้ก็แบบ
ranking ของเขาว่าแบบ อันนี้ของยังไม่ใช้
เขาจะมีที่ป้ายเนาะ
ใช่ป้ายของเขา
เขาจะมีบอก
อันนี้ก็คือยังไม่เคยใช้เหมือนกันราคาก็จะสูงกว่าตัวที่เขา
ใช่สีขาวก็สวยอุ๊ยเหมาะกับชุดแป้งมากทำไงดี
<laughs> พี่นานะอย่าเพิ่งไปอ่ะ
ต้องซื้อแล้วไหม
เออ ส่วนใบนี้ก็คือใช้แล้วอันนี้มือสอง แต่ว่าก็เป็น rank A
อืม
แต่ว่ามันใหม่มากเลยนะ rank A ของเขานี่คือแบบมันไม่มีรอยเลยพี่นานะอย่างตรงก้นก็คือไม่ไม่ถลอกเลยนี่คือแบบ
ใช่สวยมาก
rank A จริงๆ
อืม
คือแบบเหมือนออกช็อปเลยนะคะ แต่ว่าก็คือราคานี้ก็คือลดลงมาแล้ว
อืม
นะ แล้วก็ที่นี่เรามั่นใจได้ Brand Off นี่เรียกว่าเป็นตำนานวะพี่นานะเป็นตำนานของญี่ปุ่นก็ว่าได้เรื่องของแบรนด์เนมมือสองนะคะ
ใช่ จริง
หรือว่า
ชัวร์มากที่ไม่มีของปลอมอะ
ใช่เขาแบบ
เวลาจะมาขายอะสมมติพี่นานะจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเราเอามาขายเขาจะต้องตรวจเอกสารเยอะมาก
อืม
ตรวจว่าของจริงของไม่จริงแล้วก็คือคนที่ตรวจเนี่ยเขาจะเป็น professional
อ๋อก็คือมั่นใจว่า
เออ มั่นใจว่าของแท้แน่นอน
ได้แน่นอนของแท้แน่นอนนะคะ
อืม
อุ๊ย พูดถึงเรื่องราคาเขามีส่วนลดเพิ่มสำหรับคนไทย
อืม ใช
ใช่ ล่ดเพิ่มนะคะ ห้าพัน ถึง สามหมื่น เยนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นคูปองไว้ให้
เยอะนะ
เยอะเนาะ
อืมดีงาม
เดี๋ยวช็อปต่อกันดีกว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบอยากดูว่าแบบเฮ้ยมีรุ่นไหนบ้าง
ไปไป สีขาวเหมาะกับชุดมากเลยนะ
แต่สีนี้ก็คลาสสิกตลอดกาลไหม
คลาสสิกใช่หนังคาเวียร์ปะเอออัน่นี้สวย
ใช หนึ่งล้านเยนค่ะ
<laughs> มากเลย
<laughs> แต่ว่าเราได้ลดเพิ่มอีก สามหมื่น
เนาะ
เยนปะ
อืมแล้วก็ไหนจะแบบ tax free อีกล่ะ
สวยเนาะ ใช่ไหมเออใช่
อืมใช่
ที่นี่เรา tax free เนาะ
ใช่
รุ่นนี้ก็น่ารักนะถือออกงานได้
น่ารักสีแบบสีแบบดีมากสีหายากนะ
สามารถสะพายก็ได้
ใช่ถือก็ได้
สวยไหมพี่นันนะ
อืมเลอค่ามากเลย
เลอค่าเนาะ
อืม
ดีไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็น rank A ค่ะทุกคน แต่มันใหม่กิ๊กมากเลย
ไม่คิก
ข้างในก็แบบพร้อมมีถุงผ้านะคะ
อืม
หนังก็ดี สีสีเขาเก๋เนาะ
น่าจะเป็น limited ร้านเนี้ยพี่นานาดูแล้วนะคือแบบว่ามันมีรุ่น limited เยอะอย่างเช่นรุ่นที่มันออกแบบช่วงที่ต้องจองต้องเป็นแบบคนที่สนิทกับ เอส เอจริงๆอ่ะโอ้
อ่า
แอบสาดตามอง อืม limited เยอะเหมือนกันนะจ๊ะว้าว
ตลอดกาลอยู่แล้วเออใบนี้คนก็ชอบสะพายเยอะอุ๊ยราคาแบบสี่แสนกว่าเยน
เออใช่ ราคาแบบ <laughs> คือตอนแรกแบบเห็นแบบเออ
มันเหมาะกับเรานะ
นึกว่ามันจะใช่
เราของเยอะ
ของเยอะอะผู้หญิงแบบเยอะอะต้องอย่างนี้แต่
สี่แสนกว่าเยนอุ๊ยสวยอยู่นะ
ราคาแบบ
ราคาจับต้องได
เจ็บเหมือนกันนะ <laughs> ชาแนลก็เหมือนกับเออเอาไว้เก็งกำไรในอนาคตอะ
้ อะ ดาวนี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็น limited อะแป้งเพราะว่ามันต้องจองแบบ
อุ้ย
ใช่มันต้องจองแบบ
limited เนาะนึกถึงอย่างแรกคือมาริโอ <laughs> collab กับมาริโอหรือเปล่า เออเพราะว่าเห็นอันนี้มีแบบ Chanel Sailor Moon คืออะไร พวก accessory ของเขาก็มีนะคะ นี่ accessory จาก Chanel นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของ Rank A ทั้งนั้นเลยอุ้ยเข็มเข็มกลัดนี้น่ารักจังเลยอะ อันนี้ชั้นแรกเองนะคะทุกคน เพราะว่าชั้นแรกเนี่ยคือ
เออ
Chanel เยอะแล้วมีเมื่อกี้มี
อื
Celine ด้วยเดี๋ยวไปดูดีไหม
ม ใช
เพราะว่าค่นไทยฮิตมากพี่นานะตอนเนี้ยนะตามยุคตามสมัย
ใช่ เออ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้วิกตงจะมาหรือเปล่า
สมัย
เพราะน้องลิซ่าเปลี่ยนแล้ว
<laughs> หลุยส์วิตตองเขาก็คลาสสิกเขาขายได้ตลอดกาลอยู่แล้ว
<laughs> อืมอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ลดราคาคือลดแล้วแล้วก็ลดลดลงมาอีกนะคะทุกคน
ลดอีก อืม
แต่มันเข้าได้กับทุกลุคเลยอ่ะ
อืมใช่ เนาะ
ใช่ไหม
สวยงาม ชอบเฟนดิด้วย
เป็นดี <laughs> เป็นดีในไทยไม่ค่อยตอนเนี้ย
ใช่ คือคือแต่ก่อนเนี่ยก็ใช้อยู่แล้วแต่ว่าคือแบบไม่ได้ใช้เขามาแบบหลายปีไม่ได้เข้าร้านมาหลายปีมากแต่ว่าหลังๆมาคือเขาทำแบบลายน่ารักน่ารักอยู่อะใบนี้น่าเล็กน่ารักนะคะ
อ่า อ่าโอเค โอเค เดี๋ยวเราขึ้นมาชั้น สอง กันนะคะ ชั้น สอง ก็คือจะเป็นพวก watch jewelry แล้วก็เอ่อกระเป๋านะคะ ก็จะมีแบรนด์อื่นๆ เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ขึ้นมาถึงปุ๊บก็จะเจอกับ Givenchy ก่อนเลย
เห็นใบนี้แล้วใจบาง
Givenchy เหรอ เพราะมันเป็นสีนี้แหละเฮ้ยราคานางโอเค
<laughs> เข้ากับชุดเกินไปมุ้ย
Balenciaga ที่นี่ก็มีค่ะ นี่ ราคาน่ารักเชียว แล้วก็จะมี Dior นะคะ เล็งไว้ไหนเมื่อชอบจอยใบนี้อะ ว้าย
โอ้ยอันนี้แบบ สวยเกิน
เนาะ
เหมาะกับแป้งไม่เหมาะกับพี่
เอาอีกแล้ว
<laughs> เหมาะ
วิ lady lady
เอออันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
อุ้ยหนักหนักเหมือนกันนะ อันนี้สวย
อืม
เท่มาก match ได้ง่ายนะคะ
กระเป๋าใส่กับข้าว
<laughs> ตัวโทนเนาะ
<laughs> คือญี่ปุ่นตอนเนี้ยมันมีหลายอย่างอะที่คนเข้าแถวกันเยอะแต่ก่อนคนจะเข้า Chanel เอ่อ Hermes บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือแบบ
อ่า ตอนนี้คือมา Dior กัน
Dior คือแบบเยอะมากกระแสเขาแรงจริงๆ
คนไทยก็โคก็ฮิต
ใช่
น่ารัก คือที่เนี้ยค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าของมันจะ display อย่างนี้ตลอดมันไม่ใช่นะ มันวางปุ๊บ มีคนถูกใจปุ๊บเอาไปเลย
ไปเลย
เพราะฉะนั้นก็มันต้องคอยแวะมาดูเนาะมันไม่ใช่แบบมาครั้งเดียวจบอะไรเงี้ย
ต้องมาลองดู อืม แต่ด้วยปริมาณที่มันมากไงที่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมาก็อาจจะต้องมีถูกใจแล้วก็
อืม ติดไม้ติดมือ
มือ <laughs> ไปแน่ๆมาแล้วแบบต้อง
ใช่
แอบมองทุกใบอ่ะ
ใช่ แต่นี่ยังไม่ถึงไฮไลท์นะ เพราะไฮไลท์ของเราอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่คือ
อุ้ยมี Miu Miu อันนี้กำลังฮิต
เออ Miu Miu กลับมาฮิวฮิต
คนไทยฮิตมาก
Miu Miu แล้วเนาะ
ใช่ ฮิตมาก คือแบบ
อืม
กลับมากลับมาแล้วค่ะ
เออ
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่เกรียงไกร
แต่เขาจะมีแฟนพันธุ์แท้ของเขานะ Miu Miu อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆไอ้อะ
เช่น พวกเรา
<laughs>
ใบนี้กำลังไซส์กำลังดี สีนี้คือแบบใช้ง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูใบนี้ต่อ ใบจิ๋ว ใส่อะไรได้นะ ใส่โทรศัพท์
ใส่เครื่องไหมไหนลองดูซิ
ถ้า flip อะได้
ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วย
ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วย
สองแสนหนึ่ง
เหมาะกับการแบบคาดคาดแต่ยายน้องนี้กุญแจบ้านกุญแจรถ
แต่ก็น่ารักเออสะพายข้างดีกว่า
ลิปสติกสองแท่งเต็ม
เออ
เป็นอ c เซสซอรี่ค่ะ
เนาะ
ใช่ น่ารักมากนะคะ
สวยงาม
ที่ชั้นสองก็คือจะมีพวกจิวเวลรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาก็คือลดลงมาค่อนข้างเยอะเลย คือร้านนี้ค่อนข้างคัดของนิดนึงค่ะ คือจะแบบของเก่ามากๆ หรือว่ามีตำหนิเยอะมากๆอาจจะไม่ค่อยเจอ นาฬิกาก็มีนะคะ อันนี้ก็หมวดของ Rolex Chanel สี Tiffany น่ารัก
สวยเนาะ
รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นฮิตนะคะ วางอยู่หลายเรือนมากเลย คือเราชอบอันไหนเนี่ยเราให้พนักงานบอกพนักงานได้เลย เออแต่ใส่แล้วสวยจริง
จริง
สีเงินก็สวยนะ
อืม
ใส่ได้อะทุกคน
โดนแน่
และก็มาถึงชั้นที่เป็นไฮไลท์นะคะทุกคน
ๆโอ้
โอ้ย เป็นไงล่ะ
สีสวยมาก
เรียงหน้ากระดาน สวยงามมากๆนะคะ นี่คือเป็นชั้นของ Hermes นะคะอืม คือบ้างอะเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่นานะ
กะจะช็อปหรือเปล่า
ไม่ คือครั้งที่แล้วมา survey แล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
ของเขา rotate ไวเหมือนกันนะ สีเยอะ รุ่นเยอะ รุ่นแน่นมากเลย เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่ามี story แน่นคือมันไม่ใช่แค่มีเงินเราซื้อได้
อืม ใช่มันต้องมี
มันต้องสะสมยอด
บารมี
เดินเข้าช็อปปุ๊บ คุณต้องมีแบบต้องสะสมเป็นล้านอะที่นี่คือเราแค่มีเงิน
อืม ใช่
เราแค่มีเงินเราซื้อได้เลยทุกใบนะคะคอนสตองมาได้เลยนะคะ
ต้องซื้อ
สวยเนาะ
สวยมาก
อุ้ยปิโกตงก็มี เคลลี่หรืออะไรมีหมด เบอร์กินมีหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปไหนหน้าช็อปพี่นานะ
<laughs> หมดตัวแน่วันเนี้ย
เพิ่มวงเงินหรือยัง สีเยอะเนาะ
อืมสีเยอะจริง
ราคาได้อยู่ไหมพี่นันอะ
ราคาได้
แต่อันนี้ยังไม่เคยใช้นะ
ใช่
อ่ะ แล้วแต่แล้วก็แล้วแต่หนังด้วย
ใช่
ถ้าเป็นพวกสีสีพวกเนี้ย ก็คือจะถูกลงมาหน่อยโอ้
วันนี้อืม
อืม ไซส์ไหนดีคะ แต่พอเป็นไซส์นี้ปุ๊บ น่ารักขึ้นมาทันที
<laughs>
เรามาดูรุ่นยอดฮิตของคนไทย ตัว Garden Garden Party นะคะ สีตอนนี้จะมีประมาณนี้ ที่ฮิตเพราะว่าราคาย่อมเยาที่สุด
ใช
อัน่นี้คือยังไม่เคยใช้นะ เป็นของใหม่ ลองสะพายไหมอืม สักใบไหมคะ
โอ้แต่จริงๆส่วนใหญ่จะเห็นแบบผ้านี้จะเยอะ
จุมาก สีเนี้ยใช่ ผ้านี้จะเยอะ บางรุ่นนะคะ คือเขาก็จะมีลดเพิ่มอีกนะคะ ราคานี้เราก็ลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้คูปองส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีก นี่ก็ต้องคอยมาสอดส่องเอาดูเนาะ
เนาะ ใช่คือคูปองก็ตัวช่วยได้เยอะนะ
เลนดี้ เป็นยังไงรุ่นนี้
เรียกว่าครองใจวัยรุ่นอาจจะแบบเบอร์กินอาจจะดูผู้ใหญ่ไปโออะไรอย่างเงี้ยก็
ดูเยอะไปเอ อ ก็จะเริ่มที่รุ่นนี้
เหมือนไม่ตะโกนแต่ตะโกน
ไม่ตะโกนแต่ตะโกน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูคอนสตองดีกว่าเพราะว่าคนไทยชอบนะคะすいません、お願いします。
<laughs> อืม
どちらでしょうか。
コンストンです。はい。ว้าว
สีสวยมาก
สีสวย
ชอบสีมะนาว
อันไหนคะ อันนี้เหรอ
อืมชอบอันนี้อ่ะ
แต่ต้องเห็นอันนี้ลดราคาเพิ่มอีก
คืออันเนี้ยมันเป็นความเป็น Hermes หนักมากเลยนะมันส้มมันสีมันได้มากแล้วแถมยังลดราคาอีกอ่ะ
ใช่ใช่ ปกติอะถ้าสีฮิตมันจะอยู่ประมาณ สองล้านที่นี่นะคะ
อืมอืม
อันเนี้ย use A นะ อยู่ที่ล้านสาม แล้วก็ยังจะลดลงไปอีกด้วย
อืม
คอนสตอง
อ่ะสวยมากโอ้เข้ากับชุดอีกแล้ว <laughs> วันนี้ชุดนี้แบบ
วันนี้ชุดนี้เข้ากับทุกกระเป๋าได้ค่ะอันนี้คือเลือกมา
เข้ากับทุกกระเป๋าเลย เลือกลำบากแล้วเราจะเอาอะไรดีเออ
แต่ปิโกตองก็น่ารัก รุ่นฮิตค่ะ ปิโกตองนะคะ จุมาก เรียกว่ามีอะไรก็โยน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 เข้าไป
ขับรถคนที่ชอบขับรถจะแบบชอบใช้อันนี้
อ้าวเหรอ
อืมเพราะว่ามันวางได้ทุกอย่างไง
<laughs>
<laughs> กระบอกน้ำอะไรก็ได้เสร็จแล้วก็หยิบ
พี่นานาจะใส่กระบอกน้ำลงไปใน Hermes ค่ะ ผ้าพันคอก็เยอะ
อืม
นี่ผ้าพันคอก็เรียงกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกชามต่างๆ ใบเล็กๆนะคะ อุปกรณ์ แล้วก็ accessory ของเขาก็มีเหมือนกัน Birkin ค่ะทุกคน มาฟัง Birkin กันบ้าง ไม่เคยใช้งานมาก่อนแต่ว่า <laughs> ผู้ชอบสีนี้มากพี่นานะ
อืมนั่นน่ะสิทำไมแบบเขามีสีสวย
สีแบบ mint green มันสวยมาก
เยอะมากเลยอะ
ที่ไทยคือมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ค่ะ ต้องมียอดด้วย แต่ที่นี่มีเงินซื้อได้ทุกอย่าง
ใช่
นี่ค่ะ สีนี้น่ารักมากพี่นานะ
เออ
มันเข้ากับ skin tone บ้างด้วย
มัน
น่ารักเนาะ
สวยมาก
เอออันนี้เป็น Birkin สีที่ชอบนะคะ wish list นะคะ เผื่อคุณสามองอยู่ ดูคลิปนี้อยู่นะคะอ่าทุกคนเดี๋ยวมาดูอันนี้เพิ่งเคยเห็นว่าเป็น
<laughs>
use B ทุกที่เราเจอแต่ rank A ไหนมาดู rank B ของเขาว่าเป็นแบบไหน
<chuckles> อาจจะเป็นพวกเดียวพี่นานะไงใช้สมบุกสมบัน
แต่มันดูใหม่มากเลยนะ มันแค่แบบอ่ารู้สึกว่ามันมันเขาเรียกมันนุ่มขึ้น
ใช่ อืม
แต่นี่ก็คือขาวก็คือยังขาวอยู่นะคะ
อาจจะต้องดูข้างในอะแป้งอืม
อันนี้คือ rank B เขาแล้วนะทุกคน และนี่ก็คือใบที่ราคาสูงที่สุดในช็อปที่มีตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านเยน ยี่สิบสี่ ล้านเยน ถุงมือพร้อมนะคะ <laughs> ดันเข้ากับชุดไปอีก
จริงลำบากละ
ลำบากแล้ว
เก็บตังค์กี่เดือน
เก็บตังค์กี่เดือน
เลยนะ
สวยมาก สวยมาก ก็มาดูกันได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่าหายากหนังหายากนะคะ เดี๋ยวมาถามเขาหน่อยดีกว่าค่ะว่าที่ญี่ปุ่นน่ะใบไหนที่แบบเป็นรุ่นฮิตนะคะ แล้วก็สีฮิตนะคะどのモデルが一番人気でしょうか？
そうですね。一番人気のはバーキンにじゅうごとかケリーにじゅうごは今一番人気なんですね。
バーキンですね。ああ、どの色ですか？
色だとこのさん色ですね。エトープとあのゴールド色と、あと定番のブラックですね。
はい。うん。あ
อืม
このさん色が今定番で一番人気の色になります。はい。
あ。はい。
อืม
はい。
ここもバッグも多分エルメスは覚えてきたなかなか
อืม
そうですね。
見ることはできないので、ここ
อืม
あの自分が青のサイズとお
อืม
うん。
好きな色で見比べとかできる。
อืมอืม อ่า
ありがとうございます。
ぜひ。ありがとうございます。
ありがとうございます。
ありがとうございます。ぜひ。
อันนี้คือชั้น สี่ นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่แฟชั่นนะคะ ก็แฟชั่นแบรนด์เนม หลากหลายแบรนด์ได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ display แน่นมาก
อืม
เฮ้ย Dior รุ่นนี้สวยอ่ะ
อันนี้สวยมาก
สวยสวยมากเลยอะสปริงมาก
อืม
Chanel ห้าหมื่นสี่
อืม
อุ๊ยน่ารัก บัตรมาค่ะ <laughs> นี่ก็คือเป็นแฟชั่นนะคะ รวมแบรนด์ Hermes Chanel Fendi Louis Vuitton นะคะ มีหมดเลย เอาไหมคะหมวก เอาไหมคะรองเท้า เสื้อผ้าคือเบียด
เบียดมากค่ะ
คือแบบ
แบบเต็ม
ไม่เหมือนแบรนด์เนมแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่าเบียดมาก แต่ถ้าเป็นร้านอื่นก็คือเขาจะวางแบบตัวสองตัวเนาะ ร้านนี้คือแบบ feel like แบบว่าร้านขายเสื้อทั่วไปแต่ทุกอย่าง
จริง
แบรนด์เนม display ไม่เน้น เน้นขายค่ะ ที่นี่เน้นขาย ก็เป็นไงบ้างคะ เรียกว่าจุใจเนาะ เพราะว่าเราเราพาไปแบบ
สุด อืม
สี่ชั้นครบเลยนะคะ
ใช่
ก็เป็นว่าใครที่แบบมองหาแบรนด์เนมนะคะ ในราคาที่แบบย่อมเยาจับต้องได้นะคะทั้งมือหนึ่งมือสองของที่ยังไม่ใช้
จริง อืม
มาได้เลยที่นี่ที่ Brand Off สาขากินซ่านะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็พี่นะนะถูกใจที่สุดก็คือชั้นสี่เนี่ยแหละเดี๋ยวจะต้อง
แฟชั่น เออแต่ว่าที่เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือ
อืม
Hermes ชั้น สาม เรียกว่า Product แน่นที่สุดนะคะ ก็มากันได้ค่ะที่นี่ค่ะ Brand Off สาขา Ginza เดี๋ยวเราไป
อืม
shopping กันต่อไหม
ข้างบนค่ะ <laughs>
ใช่มัวแต่ถ่ายยังไม่ทันช็อปเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวบ้องขอตัวฝั่ง Chanel ก่อนละกันพี่นานาถูกใจชั้นไหนชั้นสี่แน่เลย
ก็ Chanel เหมือนกันแต่เป็นรองเท้ากับหมวกค่ะ
เอาเป็นว่าชวนเพื่อนกันมาค่ะ เพราะว่ารับรองได้ของถูกใจเนาะแล้วก็มีคูปองส่วนลดเพิ่มกันด้วยนะคะ
เนาะ ใช่
โอเค คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันแล้วเจอกับแป้งใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะมีพี่นานาด้วยก็ได้ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย